สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม GTA San Andreas ครับผม สำหรับ part นี้เราจะไปหาญาติของไอ้ซีซ่ามันครับ ไป โอ้อากาศไม่ดีเลยครับวันนี้ ฝุ่นเข้าครับ ใช่ฝุ่นเข้า โอ้โหดูดิ โอ้โห น่ากลัว <laughs> ยังกับ Silent Hill ไปครับ ผมแวะกลับบ้านมาครับแอบกลับบ้านมา ไป เอาอาวุธ AK แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยไปเอาเสื้อผ้า <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หมอกหนาจัดมองไม่เห็นทาง เปลี่ยนเสื้อผ้าครับ พวกประหลาดอยู่เต็มบ้านเลย <laughs> นี่ขนาดแอบไปแล้วเนี่ย อยู่ไม่ได้ครับถิ่นกลบ อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ซานโตส ลอสซานโตสอยู่ไม่ได้อันตรายเหมือนที่ CJ ว่าไว้นั่นแหละครับอันตรายมาก มันเข้ามาอยู่ในบ้านในเขตหมู่บ้านเราเพียบเลยครับ ไปไหนก็โดนยิงครับจริง อยู่ทุกที่ เพราะงั้นเราก็อยู่แบดแลนด์นี่แหละครับอยู่ในแบดแลนด์ไปก่อน <laughs> สบายใจดีไม่มีใครไล่ยิงเรา แถวนี้ไม่มีพวกวลาดครับ จะมีก็แต่พวกตำรวจแหละครับ แต่พวกตำรวจถ้าเราไม่ไปวุ่นวายกับเขาเขาก็ไม่อะไรกับเรานะ รู้สึกอยู่กันแบบ ไม่ยุ่งใครอะครับอยู่ใครอยู่มัน ผมไปเปลี่ยนชุดมาเนี่ยผมไปแต่งตัวมา ใส่หมวกแล้วก็รองเท้าบูทเสื้อแขนยาวเอาไว้กันแดดครับ <laughs> รองเท้าบูทก็เอาไว้ลุยขี้โคลนครับ หมวกก็ไว้กันแดดแดดแถวนี้แรงอุ๊ยเดี๋ยว เราต้องปรับตัวให้เข้ากับแวดล้อมครับ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เปลี่ยนไปตามแวดล้อมครับ เราจะแต่งตัวเหมือน นักร้องเดี๋ยวเบียดกูนั่นน่ะ เราจะแต่งตัวเหมือนนักร้องฮิปฮอปไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องเนียนๆกับคนในถิ่นเอาไว้ครับ โอเคผมขับมาไกลมากแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเลยครับไกลจริงครับ อ๋อผมลืมบอกไปเราจะไป ไหนนะเดลลี่มอลแถวเรดคันทรีครับ ซีซ่ามันบอกแบบนั้นแหละญาติ มันบอกให้เราไป ชวนเขานัดกินข้าวครับ เดี๋ยวเบาครับ โอเค ไปต่อครับ นี่มันเข้าเขต อ๋อ แถวนี้เราก็เคยมาแล้วนี่ครับ แถวนี้มันสตูดิโอของไอ้ ใครนะ เดี๋ยว <laughs> นึกก่อน สตูดิโอของใครนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ด็อก ด็อกอะไรวะ ด็อก ด็อก ด็อกอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ลืมขอโทษ ลืมจริง ใกล้ถึงยันอู้ดูดูดูนู่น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 ถึงแล้วครับ จอด อุ้ย โอ้ ท้ายปัดเลยทีเดียว เดี๋ยวหาที่จอดก่อน <laughs> ดีเจงเป็นไรเนี่ย โอเค หาที่จอดครับ เนี่ย คือลานจอด ลงเพื่อน เก็บปืน เก็บปืน โอเค ไป แกอยากโดนสักทีไหมไอ้อ้วนหรือจะเป็นแกฮะ
เฮ้ยวางมีดลงเล่นมีดมันไม่ดีนะสาวน้อย
ฉันคิดว่าพวกขันทีมีกระเจียวใหญ่กว่าพวกแกซะอีกเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวไม่
แกต้องการอะไรไอ้มืด
โอ้เจ๊ค่อยๆคุย
ไม่อะผมมาตามหาญาติของเพื่อนอยู่เนี่ย เป็นชาวเม็กซิกันเขาน่าจะอยู่ที่นี่แต่ซีซ่าบอกว่าแกดูเป็นคนจริงกว่านี้นี่
โอ้ไม่ใจเย็นเจ๊ ขอบคุณเจ๊ที่ไม่แทงคุณผู้หญิงครับผมเคารพพระเจ้าผมรักสันติและผมก็เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ
ยังไงก็ถอยไปได้แล้วไอ้งั่ง เฮ้ยใจเย็นๆหน่อยสิเจ๊ รถนายอยู่ไหน แล้วรถคุณล่ะ สาวๆไม่ขับรถตัวเองหรอกนะ นั่นเป็นหน้าที่ของผู้ชายเนี่ย โอ้โห พระเจ้า ขอบคุณนายมากจริงๆเลยว่ะซีซ่า ฉันซาบซึ้งจริงๆว่ะ มาตามมาขึ้นรถ คุณชื่ออะไร และแผนว่าไง คาทาลีน่า ฉันชื่อคาทาลีน่า เราจะยึดทุกเขตในเมืองที่เน่าเหม็นนี่ โอเค แผนดี ผมคิดว่าเนี่ย ใช่ แน่นอน เป็นแผนที่ดีแน่นอน มีเป้าหมายอยู่ 4 จุด ร้านเหล้าในบลูเบอรี่ ธนาคารในพาโลมิโนกรีก ปั๊มแก๊สในดิวลี่มอร์ และบ่อนพนันในมอนโกเมอรี่ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเริ่มจากไหนก่อนเนี่ย แกเป็นคนขับนี่ไอ้หมูโง่เอ้ย แกก็เลือกสิ เจ๊เป็นคนขี้โมโหนะเนี่ย เอาเหรอ แล้วแกล่ะ ไอ้พวกแก๊งขี้เกียจ ยกมือขึ้น หรือว่าจะให้ฉันเป่ากระจูพวกแก กระจกนี่มันกันกระสุนสาวน้อย อย่าเสียเวลาเลย ไปให้พ้นๆเลยพวกบ้าเอ้ย ก่อนที่ฉันจะเรียกนายอำเภอ นายกำลังทำอะไรไอ้หนู ให้เงินเธอไปเถอะนะ งั้นก็ตามใจคุณเลยครับคุณมาริคอน เอาเปลี่ยนแผน เราจะเอารถบรรทุกกัน เฮ้ย นี่พวกแกกำลังจะทำอะไร ต่อพ่วงครับต่อพ่วง เดินหน้าเดินหน้าไป ถอยหลังถอยหลัง ถอยให้ตรงเพื่อน เสียบเข้าไป ครึบ เรียบร้อย ฉันจะไม่เสียงานเสงเครงนี่อีกเพราะนางบ้านี่ เร็วเข้าเร็วเข้าเดรกเราจะหยุดไอ้สารเลวพวกนั้น ฉันต้องทำด้วยเหรอขับไปฉันรู้จักคนที่จะจ่ายค่าน้ำมันและสินค้าทั้งหมดเนี่ย พ่อลูกจะยิงเรา ไปครับไปครับไปครับ พ่อลูกยิงเราแล้วครับ
Pull alongside.
เดี๋ยวจัดการก่อนครับงั้นน่ะ
I'm scared.
มาเดินหน้ามาสิ เดินหน้ามาเดี๋ยวพ่วงหลุดพ่วงหลุด
Steady, steady. I don't want to do this.
ไปไหนแล้วอ่ะมานี่ <coughs> รออยู่เนี่ย มานี่มานี่
Block their route. We'll get ourselves killed.
มานี่มานี่ รถพ่วงก็ขับยากครับมันถอยหลังลำบาก <laughs>
Get ahead of them.
หมดยังกระสุนยังไม่หมดอะโอเค
I'm scared.
มานี้ เล็งลำบากโอ้สวยแล้วครับไฟไหม้ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ไปแล้วนะ <laughs> เดินหน้าถอยหลังลำบากครับ โอ้โหสวยครับสวยสวยสวยมาก ไม่เสียใจเลยที่มาตอนกลางคืนเนี่ย ผมชอบบรรยากาศตอนกลางคืนมากเลยครับ สวยสวยจริง อ่ะค่อยๆไปครับ เอา คาตาลีน่าเหรอ เงียบเงียบปากไปแล้วครับ <laughs> เอาไม่พูดอะไรแล้วเหรอ โอเคสงสัยจะหลับครับ นอนแล้วล่ะมั้ง โหสวยจริงครับ อันนี้เป็นไอ้หนุ่มรถบรรทุก เหงาอ่ะคาตาลีน่า คุยเป็นเพื่อนหน่อยดิเดี๋ยวผมหลับในนะ ฮะ ต้องมีคน พูดเป็นเพื่อนครับไม่งั้นหลับในแน่ โอ้ โหทางชันครับ <laughs> ต้องใช้เกียร์สโลว์แล้วเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งแซงขึ้นมาดิโธ่ รีบจังเลย นี่ถ้ามันคว่ำขึ้นมาเนี่ยจะหาว่าไม่เตือนนะ โอเคตั้งลำครับ เราจะถอย เดี๋ยวถอย โอเค จะถอยซ้ายหักขวาจะถอยขวาหักซ้าย จะถอยซ้ายหักขวา <laughs> จะถอยขวาหักซ้ายเดี๋ยว ไม่ใช่ครับ จะให้มันหักไปทางซ้าย ให้หมุนพวงมาลัยไปทางขวา ใช่ จะให้หักไปทางซ้ายหมุนพวงมาลัยไปทางขวา จะเดี๋ยว โอเค โอเค โอ้ย มันไม่ใช่ละอย่างเงี้ย มันเกินความเป็นจริงแล้ว มันบอบบางมากเลยครับ เดี๋ยวเบา คราวนี้ก็ค่อยถอย โอเค เดี๋ยว หากไปทางนู้น ถ้าหากไปทางนู้น โอเค หากไปทางนี้ครับ ไม่ได้วะ <laughs> โอ้ย อ่อนจริง อ่อนจริงครับ อ่อนจริง โอ้ย ถอยรถยันเช้าเลยครับ <laughs> เออ ไม่ได้วะ ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ได้ เดี๋ยวหักหลุด เดี๋ยวภารกิจล้มเหลวครับ เอาใหม่ โอเค โอเค ได้นะ กูก็ค่อยถอยแล้ว กูก็ค่อยๆถอยแล้วนะ ถ้ามึงจะรีบหักไปไหนเนี่ย ฮะ ฮะ บอบบางมากครับ มันตอบสนองไวเกินไป สวัสดี คุณวิทเทเกอร์ คาตารีนา วันนี้คุณเอาอะไรมาให้ผมเหรอ รถบรรทุกเนี่ย แล้วก็น้ำมันเกรดพรีเมียมเต็มถัง ผมไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย ไม่เคยเจอคุณมาก่อน และไม่เคยให้เงินคุณด้วย ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะจ๊ะ ที่มืดแขนใหญ่ไข่ดำ ก็ตามนั้นแหละ ทีนี้ก็ออกไปได้แล้ว ก่อนที่ตำรวจจะมาเนี่ย เอ้ไอ้หนุ่ม ถ้านายอยากมาทำงานกับฉันแล้วก็ แวะมาได้เลยนะ เอ้ไอ้มืด ขอบใจที่ช่วยนะ ลาก่อน ให้ตายเถอะนะ ให้มันได้แบบนี้สิวะ ภารกิจเสร็จสิ้น คุณลุงคนเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าอยากได้งาน ถ้าอยากได้ตังก็มาทำงานที่นี่ได้เสมอนะ เขามีงานให้ทำ ใครโทรมา
ฮัลโหล
คุณเขา
นั่นใคร
คุณรู้จักผม นั่นคือเรื่องจริง
ไม่ ฉันไม่รู้
พวกเขาบอกว่าคุณโง่มาก
ใครวะ
เลิกแสดงได้แล้วไอ้หนู
แกคือตำรวจเหรอ
ไม่ เราเป็นเพื่อนกัน และเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ แล้วคุณฆ่าตำรวจเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่าล่ะ
อ๋อฉันนึกออกแล้วเห็นเป็นนี่ไอสารเลวนั่น
มีห้องว่างที่โรงแรม ในแองเจิลไพเนี่ยแล้วก็ดูให้แน่ใจด้วยนะว่ามีใครตามคุณมาหรือเปล่า
เทนพินีโทรมาครับ มันจะให้เราไปหามันที่โรงแรมที่ไหนสักที่ <laughs> ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันสำหรับ part นี้ ก่อนจะปิด part เดี๋ยวผมไปรับงานดีกว่า เนี่ยเขาบอกว่ามันมีเขาบอกว่าเขามีงานให้ทำไปรับงานดีกว่า มันคืองานอะไร trucking อ๋อ ขับรถบรรทุก มีค่าจ้าง 1,000 ต้องไปถึงที่นู่น 11:15 น.ตอนนี้ 9 โมง โอเค ไปส่งอะไร ขี้เลื่อย ไปครับ โรงงานน้ำตาลมาครับ หรือ โรงกลั่นเหล้า <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ผมก็นะ ผมก็พูดส่งเดชอ่ะ มันต้องเป็นโรงงาน อะไรสักอย่างแหละ ต้องต้ม ต้องอะไรสักอย่างแหละ มันต้องใช้ไอ้นี่ไง เชื้อเพลิง ใช้ขี้เลื่อยเป็นเชื้อเพลิงครับ โอเค ตามนั้นแหละ <laughs> ไป ต้องรีบไปให้ทันครับ ไม่งั้นติดเวลาแน่ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เลยก็ได้ ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวเรามาถูกทางปะเนี่ย น่าจะถูกนะ CJ ดีดปะเนี่ยเพื่อนโอ้ยรถพ่วงซิ่ง รถบรรทุกซิ่ง เร็วๆหน่อยสิครับ ผมรีบเนี่ย <laughs> ผมรีบเนี่ย ผมรีบไปขึ้นตาชั่งเนี่ย เร็วๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะ มันเข้าทางไหนอะ อ้อมเปล่า โอเค มันไม่ใช่โรงนี้ เดี๋ยวขับไปก่อนครับ เดี๋ยวก็คงเจอเองมั้ง เร็วๆหน่อยสิพี่ <laughs> ผมรีบ Diving skill โอเค โอ้นู่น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  โรงงานน้ำตาลแน่เลยครับ คิดว่านะ เสียเวลากับการถอยรถเข้าจอดนานมาก <laughs> น่าเบื่อเหลือเกิน โอเคถึงแล้วครับ ผมจะไม่ถอยหรอก ผมจะไม่โชว์ความกากให้ดูหรอก <laughs> เดินหน้านี่แหละง่ายดีอะ โอเคได้500เองเหรอ ทำไมได้500อ่ะ อ๋อ เรามาไม่ถึงไม่ทันเวลาเปล่า เนี่ยนี่ 11:35 แล้วอ่ะ โอเค จอดไว้นี่แหละครับ เสร็จสิ้นภารกิจเสร็จสิ้นโอ้โหใช่เซเบิลสีเหลืองป่ะนะใช่ไหมนู่นนู่นนู่นไปแล้ว จอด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 เราจะเอารถกลับบ้าน ผมจะเอามาแต่ง <laughs> ใช่มาแต่งวะครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ งั้นเอาคันนี้ก็ได้ป่ะเอาคันนี้ก็ไม่จอดอีก งั้นเอาคันนี้ก็ได้ เอาคุณป้าคนเดิม <laughs> เจอกันอีกแล้ว ไปกลับบ้านครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด880ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆ part หน้าผมจะไป ทำ ภารกิจของไอ้ อะไรนะผมก็ลืมอีกแล้วเนี่ย ตัวร้ายเราชื่ออะไรนะครับ ชื่อว่าอะไรนะ เตียนเป็นนี่ เจ้าหน้าที่10เหรียญนั่นแหละครับ แถวนี้ขับรถสนุกดีนะครับ ถนนโล่งดีแล้วก็ยาวดี กว้างดีเอ้ยเดี๋ยว โอ้แต่มันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งครับ มันมีหลุม <laughs> มันมีหลุมมีบ่อเต็มไปหมดเลย ขับไม่ดีอาจจะ สะดุ้งได้ครับขับเพลินๆอาจจะสะดุ้งได้